ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Car Mastar จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับทุกสิ่งที่บินได้ ขับเคลื่อนได้และเต็มไปด้วยพลังไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์คาร์หรือเครื่องบินเจ็ตเหนือเสียง เรานำเสนอรีวิวล่าสุดการวิเคราะห์เชิงลึกและรายละเอียดทางเทคนิคที่จะเติมเต็มความหลงใหลในความเร็วและสมรรถนะของคุณ วันนี้เราจะพาคุณมาดู Mikoyan MiG-29 รุ่นปี 2026 อย่างละเอียดสำรวจคุณสมบัติสเปคและสมรรถนะโดยรวมของหนึ่งในเครื่องบินรบที่โด่งดังที่สุดเท่าที่เคยมีมา Mikoyan MiG-29 ถูกพัฒนาขึ้นครั้งแรกในสหภาพโซเวียตช่วงปลายยุค 1970 และผ่านการปรับปรุงมาหลายสิบปีเพื่อให้สามารถแข่งขันในสนามรบยุคใหม่ได้ รุ่นปี 2026 ยังคงรักษาความดุดันแบบดั้งเดิมเอาไว้ แต่มีการผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยหลายอย่างเข้าไป ซึ่งช่วยให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจทางอากาศได้ทั้งในด้านการครองอากาศและโจมตีภาคพื้นดินในด้านการออกแบบ MiG-29 รุ่นใหม่นี้ยังคงรูปแบบเด่นของเครื่องยนต์คู่และแผ่นหางตั้งคู่ ซึ่งทำให้มีความคล่องตัวสูงและมีประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ดีเยี่ยม มีการใช้วัสดุคอมโพสิตสมัยใหม่เพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความทนทาน และยังมีการปรับแต่งโครงสร้างบางส่วนเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์โดยไม่สูญเสียความสามารถในการบินแบบว่องไวอันเป็นจุดเด่นเครื่องยนต์ที่ใช้ในรุ่นปี 2026 คือ RD33MK ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ให้แรงขับมากขึ้นปล่อยควันน้อยลง และมีอายุการใช้งานยาวนานขึ้นพร้อมระบบควบคุมเครื่องยนต์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ช่วยให้การตอบสนองของเครื่องยนต์ดีขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในการทะยานขึ้น เร่งความเร็วและทำการบินที่ความเร็วสูงได้ดีในทุกระดับความสูง ภายในห้องนักบินของ MiG-29 ได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยขึ้นมาก หน้าปัดอนาล็อกถูกแทนที่ด้วยจอแสดงผลแบบมัลติฟังก์ชัน ระบบเรดาร์ที่ทันสมัยและระบบเล็งแบบติดหมวกนักบินช่วยให้นักบินสามารถตอบสนองในสถานการณ์ต่อสู้อากาศได้อย่างรวดเร็ว สามารถติดอาวุธที่ทันสมัยได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธยิงไกลลูกระเบิดนำวิถีหรืออาวุธอัจฉริยะสำหรับโจมตีภาคพื้นดิน ทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินรบแบบอเนกประสงค์อย่างแท้จริงหนึ่งในจุดเด่นของรุ่นปี 2026 คือเรดาร์ซูมีซึ่งเป็นเรดาร์แบบสแกนอิเล็กทรอนิกส์ที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าหมายจากระยะไกล และยังสามารถตรวจจับเครื่องบินล่องหนได้บางประเภท ร่วมกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ช่วยเพิ่มความสามารถในการรับรู้สถานการณ์และความอยู่รอดในการรบเครื่องบินลำนี้ยังมาพร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ การเชื่อมต่อข้อมูลแบบปลอดภัยและระบบนำทางผ่านดาวเทียมทำให้สามารถทำงานในสงครามแบบเครือข่ายได้ดี รวมถึงเทคโนโลยี Fly by Wire ที่ช่วยให้การควบคุมแม่นยำขึ้น โดยเฉพาะในขณะทำการบินแบบใช้แรง G สูงสำหรับกองทัพอากาศที่มีงบประมาณจำกัด MiG-29 ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเนื่องจากค่าบำรุงรักษาต่ำแต่มีศักยภาพในการรบสูง Mikoyan MiG-29 รุ่นปี 2026 ไม่เพียงเป็นเครื่องเตือนถึงความยอดเยี่ยมของวิศวกรรมในยุคสงครามเย็นเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพขององค์การปรับปรุงแพลตฟอร์มเก่าให้สามารถต่อกรกับภัยคุกคามยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องมันยังคงเป็นทรัพย์สินสำคัญของกองทัพอากาศหลายประเทศทั่วโลก ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หลงใหลในการบินหรือผู้วิเคราะห์ด้านการป้องกันประเทศ MiG-29 ยังคงสร้างความประทับใจด้วยความเชื่อถือได้ สมรรถนะและพลังดิบหากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามคอนเทนต์แนวนี้เพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือน ช่อง Auto Car Master ที่ซึ่งความเร็วพบกับเทคโนโลยี